สิ่งที่ทำให้เราเติบโตและมีฐานลูกค้ามากขึ้นเรื่อยๆ ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาคือ เราสามารถสร้างความมั่นใจและความน่าเชื่อถือได้อย่างชัดเจนนะครับ จนทำให้เรามีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ชื่อนพสิงหาวนิธนานันท์ครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Emperor Auto จำกัดครับ ดูแลในส่วนของรถใช้แล้วนิสสันชื่อว่า Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับ รถของเราทุกคันนะครับ ผ่านการคัดกรองตามมาตรฐานของบริษัทแม่ครับ ชื่อว่า Nissan Motor Thailand นั่นเอง เราสามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่กำลังมองหารถใช้แล้วคุณภาพดี มีใบรับประกันจากบริษัทที่น่าเชื่อถือนะครับ เราจำหน่ายรถนิสสันใช้แล้วสู่ท้องตลาดประเทศไทย ปีละประมาณ หนึ่งพัน คันต่อปีนะครับ มีทั้งรถนิสสันใช้แล้วที่ซื้อจากลูกค้าโดยตรง มีแหล่งที่มาชัดเจน สามารถตรวจสอบชื่อลูกค้าเก่าได้นะครับ และรถผู้บริหารของนิสสันมอเตอร์นะครับ เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ เรามีรถใช้แล้วนิสสันให้ท่านเลือกมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนะครับนบอยากเชิญชวนทุกท่านที่กำลังมองหารถใช้แล้วคุณภาพดีเนี่ย มาชมรถและทดลองขับได้ที่ Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับ
สวัสดีครับ พบกับผมอาร์ตจิตรกรนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nissan Intelligent Choice ต้อง Emperor ครับ แล้ววันนี้ครับ เราอยู่กับเจ้า NISSAN TEANA สองจุดศูนย์ XL นะครับ ตัวนี้เป็นตัวมี Navigator นำทางนะครับ ปีของคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก ผมบอกเลยนะครับว่าราคาตอนนี้อยู่มือหนึ่งนี่แบบจับต้องยากมากนะครับ แต่เมื่อมันเป็น Nissan Used Car รถมือ สอง คุณภาพดีแบบนี้แล้ว ราคา ผมบอกเลยว่าจับต้องแบบง่ายๆ พร้อมดีไซน์ออปชันที่มากล้นนะครับ บอกเลยว่าคันนี้สวยสุดๆ สเปคดีสุดๆ นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูในส่วนของ detail รายละเอียดต่างๆ ภายในรถกันดีกว่า ว่ามีอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมมาแล้ว ไปดูเลยครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ภายในรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อย่างแรกครับไปดูกันที่ขอบประตูกันก่อนนะครับ ขอบประตูคันนี้นะครับมี Kevlar ตกแต่งนะครับ โทนของขอบประตูนะครับจะเป็นสีดำหุ้มหนังนะครับผมข้างในของมันคือพลาสติกนะครับ เป็นลายหนังเฉยๆครับมาพร้อมโครเมียมและ Kevlar อันสวยๆเลย บอกเลยว่าคันนี้คือจัดจ้านมากและแจ่มมากๆ เพราะเงาของตัว Kevlar นะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ อันนี้คือของดีมากๆนะ Kevlar ในรถมันเหมาะกับผู้ชายที่แบบชอบความสปอร์ตนะครับ Kevlar ให้ความสปอร์ตมากๆครับ มาพร้อม Memory Seat นะครับที่อยู่ตรงทางซ้ายนะครับของตรงปุ่มปรับประตูนะครับ Memory Seat นะครับคือการจดจำการนั่งนะครับ ค่าการนั่งต่างๆนะครับ คุณสามารถปรับนะครับจากข้างล่างได้เลยตรงนี้นะครับ พอคุณปรับเสร็จนะครับ คุณกดไปที่อันหนึ่งนะครับ หรือเรากดคำว่าเซตนะครับ ไปติ๊กหนึ่งแล้วกดเซตนะครับ เราก็สามารถเซตที่นั่งของเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพราะว่าบางทีเราอาจจะจำวิธีการนั่งของเราไม่ได้ว่าเรานั่งแบบไหน อันนี้จะช่วยในการจดจำครับ ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับผมครับสำหรับพวงมาลัยนะครับ คันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ สาม ก้านนะครับ มาพร้อมโครเมียมข้างหน้าตานิสสันโลโก้เหมือนเคยครับ multifunction และ cruise control ก็คือพร้อมสำหรับในตัวเทน่าคือมันเป็นรถซีดานที่มีความ luxury เพราะฉะนั้นดีไซน์ทุกอย่างนะครับต้องเรียบง่ายและเรียบหรูครับ มาพร้อม แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ แล้วก็มีตรงสีข้างๆเราด้วยนะครับ จะอยู่ข้างบนนะครับ จุดแต่ละจุดจะเขียนว่า เอส ไอ เอส Airbag นะครับ เราก็สามารถดูได้เลย บอกเลยว่าคันนี้ระบบ safety เขาดีมากๆนะครับ เราไปดูในส่วนต่อไปครับ นั่นคือ option ต่างๆนะครับ มีระบบเซ็นเซอร์เลนนะครับผม เซ็นเซอร์เลนหมายถึงอะไร เวลาที่คุณขับคร่อมเลนนะครับ ระบบเลนนะครับจะแจ้งเตือนนะครับว่ารถของคุณเนี่ยมันขับคร่อมเลนนะครับ เขาจะแจ้งเตือนขึ้นมาเป็นแสงสีส้มที่แสดงอยู่หน้าจอนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากๆ ดีมากๆนะครับ ต่อไปครับมาพร้อมระบบ Eco Car ในระดับเครื่อง สองพัน ซีซี นะครับ แต่มี Eco Car ให้ถือว่าแจ่มมากๆครับระบบต่างๆนะครับ การลื่นนะครับ เปิดฝาหลังรถตรงนี้นะครับ เปิดง่ายๆเลยกดคลิกฝาหลังรถก็จะเปิดแบบ automatic ครับ Trip Reset ต่างๆนะครับ เปิดค่าต่างๆนะครับ อยู่ตรงนี้ หรือลดแสงไฟในหน้าจอดิจิตอลนะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเรือนไมล์กันว่าเป็นยังไงครับ ก่อนจะดูเรือนไมล์นะครับ เราต้องสตาร์ทรถก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับกุญแจเป็น Engine Start นะครับ กดเหยียบเบรกทีนึงนะครับ แล้วก็สตาร์ทรถนะครับ ในส่วนของเรือนไมล์คันนี้นะครับ ไมล์นะครับ ทางซ้ายเป็นอัตราการเร่งทางขวานะครับเป็นความเร็วนะครับผมก็ทั้ง สอง อันนี้เป็นไมเกรนนะครับให้ความ sport design โลโก้เป็นวงกลมทั้ง สอง จุดนะครับมาพร้อมดิจิตอลนะครับข้างบนและตรงข้างล่างนะครับตรงข้างบนนะครับจะเป็นค่าต่างๆ เกี่ยวกับตัวภายในรถเนี่ยครับจะมีระบบ change lane อะไรเนี่ยเขาจะเห็นส่องสัญญาณนะครับกันอะไรรู้ไหมมีสองสัญญาณ มีทั้งระบบเลนนะครับและระบบกันนะครับกันรถชนนั่นเองนะครับเวลารถมาข้างๆเนี่ยมันจะเหมือนมีเซ็นเซอร์นะครับถ้ามันใกล้ตัวเรานะครับจะมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนให้เราขับออกมานิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนั่นเอง ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับนะครับออปชั่นเสริม safety สองอันนี้นะครับผมชอบมากๆนะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูในส่วนของหน้าจอมีเดียต่างๆนะครับและคอนโซลต่างๆในกลางรถครับครับผมอย่างแรกนะครับคอนโซลกลางรถนะครับไปดูกันในส่วนของแอร์กันก่อนนะครับแอร์เป็น standard สี่รูนะครับปรับซ้ายขวาขึ้นลงนะครับปกตินะครับแล้วมาในส่วนของมัลติมีเดียมัลติมีเดียของเขาเนี่ยผมบอกเลยว่ามี เอส ดี card นะครับในการจดจำข้อมูลของคุณ เรามี เอส ดี card ให้นะครับเป็นของนิสสันเลยของแท้แน่นอนครับมี เอฟ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ครับมี Map นะครับแล้วก็ Navigator นำทางนะครับผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับมาพร้อมในส่วนของ setup ค่าแสงต่างๆนะครับเพราะว่าทำให้คุณนะครับมองในความมืดก็ดีนะครับตอนสว่างก็ดีนี่ครับคือ setup ปรับแสงแบบตั้งค่าตอนสว่างและตอนมืดครับถือว่าดีมากๆนะครับเพิ่มเสียง volume ได้ตรงนี้เลยนะครับนี่คือระบบมัลติมีเดียเขาดูหนังอะไรได้หมดนะครับถือว่าตอบโจทย์มากๆครับต่อไปครับเป็นแอร์นะครับแอร์คันนี้นะครับเป็น Dual Air นะครับกด on off ได้ปกตินะครับพัดลมแอร์โหมด Air เอ ซี on อะไรกดได้ทั้งคู่นะครับและเป็นแอร์แบบ Duo นะครับ Duo นี่คือซ้ายกับขวาปรับค่าต่างกัน แต่ตัวพัดลมแอร์ control แค่ตัวเดียวครับนี่คือเสน่ห์ของเขาซ้ายปรับร้อนได้ขวาปรับเย็นได้ครับนี่แหละตอบโจทย์คือรถ Luxury Car ที่เป็นรถซีดานนั่นเองครับ ต่อไปนะครับมาดูในส่วนของคอนโซลในส่วนของเกียร์บ้าง ผมชอบมากงามจริงๆเนี่ย pan ให้ดูเลยครับ ตรงคอนโซลตรงนี้นะครับเป็น Kevlar ผสมโครเมียมนะครับ คือสวยดีไซน์ดูสปอร์ตมากๆ เป็นครั้งแรกที่ขึ้นเทียน่าแล้วแบบว่ารู้สึกว่าคันเนี้ยบจริงๆนะครับ เวลาเหยียบเบรกนะครับ กดเกียร์ลงมานะครับ ปกติเกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาเลยนะครับ เกียร์ออโต้เลื่อนลงมานะครับ ก็จะมี D Sport ไม่ต้องเล่น Paddle Shift ไม่ต้อง run เกียร์ครับ คันนี้ run ให้เองอัตโนมัตินะครับ หรือเป็นออโต้เกียร์นั่นเอง เพราะฉะนั้น D Driving Mode กับ ดี เอส เนี่ย ดี เอส ไว้ทำความเร็วนะครับ D คือขับปกติ เครื่อง สองพัน ซีซี ไม่ต้องห่วงครับ รถยังไม่ สองจุดสี่ ยังอยู่ใน สองจุดศูนย์ อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นรถคันนี้อัตราการเร่งดีครับ ไม่ได้อืดนะฮะ ไม่ได้ดีแค่ปลายต้นก็ดีครับ ครับผมสำหรับเบาะของเทียน่านะครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นเบาะไฟฟ้ารอบคันนะครับ ทั้งซ้ายและขวา เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ นั่งสบายเป็นเบาะขั้นบันได มาพร้อมหนังแท้นะครับ มีลายปาดจุดอยู่ส่วนกลางและส่วนพนักพิงนะครับ บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับเบาะที่มีความ Luxury Car แบบนี้ มันเหมาะกับ Nissan Teana และก็เหมาะกับคุณด้วยครับ ครับ มาดูในส่วนของเบาะกันบ้างครับ รอบๆเบาะอ่ะผมให้ดู detail เนี่ยครับ pan ให้ดูนะครับ ดีไซน์ค่อนข้างจะออกมาเฉียบคมสีดำคุมโทนของความเป็นสปอร์ตในตัว แล้วมีความ luxury ที่เป็นไฟฟ้าในตัวนะครับ ถือว่ารถคันนี้การันตีด้านความ luxury car และความ sport car ในตัวนะครับ นี่แหละครับแบรนด์นิสสันไม่ทำให้หรูเกินไป ไม่ทำให้สปอร์ตเกินไป เป็นรถซีดานมันก็จะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ พร้อมระบบ safety นะครับ มี safety belt ให้ สาม จุดจากเบาะหลังนะครับ อ่ามี safety belt ให้ สาม จุดนะครับ รับรองว่าปลอดภัยและในส่วนของตรงกลางนะครับ ตรงนี้เลยนะจ๊ะ มันก็จะเปิดออกมาได้แบบนี้นี่นะครับ เปิดขึ้นมาครับ ก็เป็นที่วางมือนะครับ นั่งแบบ Exclusive กันเลยทีเดียว มาพร้อมที่วางน้ำสองแก้วนะครับ กาแฟนะครับ ระหว่างตอนเช้ามีคนขับรถให้นะครับ โอ้ นี่แหละมีความเป็นผู้บริหารในตัวสำหรับเทียน่าครับ ครับผมต่อไปนะครับในส่วนของ detail ภายในรถเราก็พูดกันหมดเรียบร้อยนะครับ ต่อไปไปดูในส่วนของ detail ภายนอกรถกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เราไปดูเลยครับ ครับผมต่อไปนะครับมาดูส่วนของ detail ภายในห้องเครื่องกันก่อนนะครับอ่ะผมเปิดก่อนนะครับ นี่นะครับฝากระจังเทียน่านะครับนี่ครับผมภายในห้องเครื่องของ Nissan Teana เครื่องเป็น สี่ สูบแถวเรียงครับ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ แอล นะครับ สองพัน ซีซีนั่นเองนะครับ หรือจะพูดง่ายๆนะครับเขาตีรหัสเครื่องว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี นะครับอ่ามาพร้อมหม้อน้ำต่างๆนะครับ วาล์วนะครับ แล้วนะครับในส่วนของแบตเตอรี่ก็ยังใหม่อยู่นะครับ ทุกอย่างภายในรถคือเดิมๆนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวเม็ดอาร์คนะครับการันตีการไม่ชนนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดคือรอยแต้มจากโรงงานนะครับที่อยู่ในตัวน็อตนะครับ แต้มไว้ทุกจุดนะครับ เราไม่เคยไขน็อตออก ไม่เคยชนหนักครับ แล้วในส่วนของมอกก็ยังติดอยู่ข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นรถคันนี้การันตีว่าไม่เคยชนแน่นอนครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของไฟกันบ้างนะครับ โอเคครับผมในส่วนของไฟหน้ารถนะครับ ไฟหน้ารถคันนี้นะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับตานะครับผมอ่าถือว่าดีไซน์ออกมาคมๆหล่อๆนะครับมาพร้อมไฟนะครับที่เป็นฮาโลเจนนะครับเป็นไฟหลอดนั่นเอง พร้อมกระจังหน้าโครเมียม เป็นกระจังหน้าโครเมียม สาม ขีดของนิสสันนะครับโลโก้นะครับก็จะเป็นตราเดิมๆนะครับ Nissan Teana ออกแบบตัว XL มาแบบนี้นะครับดีไซน์เขาค่อนข้างถูตอนนั้นผมบอกเลยว่ายอดขายถล่มทลายมากๆ Nissan Teana เพราะหนึ่งนะครับเป็นรถที่ ต้องบอกว่ามันเครื่องใหญ่นะครับนิสสันเก่งเครื่องใหญ่ใครๆก็ซื้อครับ อ่าดีไซน์เขาดูแบบว่าสวยมากๆจริงๆ ต่อไปครับเราไปดูในส่วนของขอบยางกันบ้างครับครับผมในส่วนขอบยางนะครับยางคันนี้เป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับเป็นยางมิชลินนะครับขอบแม็กนะครับผมสามารถไปพ่นสีเติมแต่งได้ครับเพราะว่าเป็นแม็กแบบด้านๆนะครับค่อนข้างจะสวยโลโก้นิสสันโครเมียมนะครับมาดูที่เบ้าโช้คกันบ้างนะครับผมในส่วนของโช้คคันนี้นะครับเบ้าโช้คยังดูสวยงามนะครับเพราะหนึ่งนะครับรถยังไม่เก่ามากนะครับเบ้าโช้คไม่มีตำหนิไม่มีรอยบุบรอยสนิมนะครับนี่คือโช้คที่ดีตอบโจทย์ในการขับขี่ครับนิสสันเทียน่าช่วงล่างคือ firm อยู่แล้วครับของเดิมนะครับไม่ได้เติมแต่ง เราไปดูในส่วนของการันตีการชนข้างเม็ดอาร์คกันบ้างครับครับผมในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คสวยงามเรียงเงางามนะครับทุกจุดนะครับแต้มจากโรงงานนิสสันแน่นอนนะครับไม่มีการเติมแต่งนะครับหรือการชนหนักเพราะถ้าชนเม็ดอาร์คจะไม่เรียงแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คจะไม่อยู่นะครับผมอ่านี่คือการการันตีจากศูนย์เลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับมีการตรวจสอบ inspection ไม่เคยชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเรามีให้การันตีนะครับ ครับผมในส่วนของท้ายของเทียน่าคันนี้นะครับไฟนะครับผมเป็นไฟฮาโลเจนนะครับตรงนี้เลยค่อนข้างจะดีไซน์ออกมาสวยนะครับตาดูแบบว่าโฉบเฉี่ยวนะเทียน่านิสสัน สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ แอล นะครับเป็นโครเมียมนะครับผมข้างหลังนะครับสเกิร์ตอะไรข้างอะไรเอ่ยข้างหน้าเอ่ยนะครับคันนี้นะครับจากโรงงานทั้งนั้นนะครับไม่มีการไปเติมแต่งจากภายนอกนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้ผมบอกเลยว่าเดิมเดิมทั้งหมดนะครับถือว่าได้รถสภาพเดิมไปเลยนะถือว่าดีมากๆครับเราไปดูข้างหลังเขากันนะครับผมครับผมสำหรับนะครับเทียน่านะครับผมผมเปิดฝาขึ้นมานะครับกล้องมองรถคันนี้เป็นกล้องมองรถอัจฉริยะนะครับเป็นกล้องมองรถแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับรอบทิศทางนั่นเองนะครับข้างหลังค่อนข้างจะกว้างนะครับมาพร้อมสักหลาดนะครับนี่ครับอุปกรณ์เขาอยู่ครบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมาพร้อมแม่แรงนะครับผมตัวยางนะครับที่เป็นของมิชลินนะครับยางสามารถสวมใส่ได้เลยนะครับขอบ สิบเจ็ด ใส่ไปก็ขับได้ปกติครับไม่ใช่ยางสำรองนะครับเป็นยางที่สามารถเปลี่ยนแล้วใช้ได้เลยนะครับถือว่าตอบโจทย์มากครับสำหรับ Nissan Teana ครับครับผมสำหรับโปรโมชั่นนะครับออกรถกับ Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับอย่างแรกครับฟรีพรบฟรีประกันภัยครับฟรีดาวน์ขั้นต่ำนะครับผ่อนนานได้ถึงเจ็ดสิบสองงวดนะครับหรือเจ็ดสิบสองเดือนนะครับแล้วยังมีในส่วนของฟรี Door to Door ส่งถึงที่ส่งถึงมือคุณนะครับในส่วนของ Door to Door เนี่ยคุณไม่ต้องกลัวในการ ที่เราไปส่งรถและจะมีเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ เพราะเราจะทำการฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ภายในรถนะครับและนอกรถจุดสำคัญต่างๆของรถนะครับ เราฆ่าเชื้อให้หมดครับ แล้วยังมีในส่วนของฟรีเคลือบแก้วแบบเซรามิกมูลค่าสูงถึง หมื่น บาทครับ และยังมีแคมเปญพิเศษที่สุดจาก Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับ ออกรถกับ Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับลุ้นรับมอไซค์ Scomadi Tecnica หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ครับ เป็นมอไซค์คลาสสิกสีดำ รับรองว่าสวยมาก ๆ ครับ มูลค่าของมอไซค์คันนั้นอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นกว่าบาทนะครับ ต้องย้ำนะครับว่าลุ้นรับนะ ออกรถได้รถใหญ่ไม่พอ ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับมอไซค์คลาสสิกสวย ๆ อีกโหคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะ test drive เจ้า Nissan Teana คันนี้นะครับ โชว์รูมของเราเปิดให้บริการตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีครับ ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีครับ ใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง ครับ สี่หนึ่งสาม สี่สี่สี่หก นะครับ จะมีพนักงานของ Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับ คอยให้คำปรึกษาและให้ข้อมูลต่างๆนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ เรายินดีให้บริการครับ หรือใครนะครับที่อยู่ไกลนะครับ แต่อยากเห็นรถนะครับ ไม่เป็นไรครับ ทางเรามีเพจนะครับ เพจ Nissan Intelligent Choice Emperor ครับ เราจะลงรถ Nissan Used Car นะครับ ในสต็อกหลาย ๆ คันเข้าไปเลือกได้เลยครับ และสามารถ inbox มาขอดูแบบว่ารถแบบ real time กับเซลล์ได้นะครับ วิดีโอคอลมาเลย เซลล์จะพาชมรถแบบ real time นะครับไม่ว่าจะเป็นโช้คจุดไหนก็แล้วแต่นะครับ สามารถพิมพ์มาได้นะครับ ขอดูได้เลย เราไม่มีอะไรที่ต้องปิดบังครับ เพราะเราคือ Nissan Used Car รถมือ สอง คุณภาพดีอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะขายรถนิสสันนะครับ เรายินดีรับนะครับผมมาได้เลยครับที่โชว์รูม Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับหรืออยู่ที่บ้านก็ได้ เราจะให้คนตีรถไปหาถึงบ้านครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ขายรถกับเรานะครับ เราให้ราคาสูงกว่าท้องตลาดทั่วไปครับ เพราะคนที่จะรับซื้อรถกับคุณคือผู้บริหารของเราครับ คุณฉัตรชัยนั่นเอง โทรมาที่เบอร์ ศูนย์แปดหก ครับ สามหกหก เจ็ดสี่ห้าสอง ครับ เบอร์นี้ไม่ใช่ผม ไม่ใช่พนักงาน ไม่ใช่เซลล์นะครับ แต่เป็นเบอร์ของผู้บริหารของเรา คุณฉัตรชัยนั่นเอง รับรองว่าคุณฉัตรชัยลงมารับซื้อเอง ไม่มีการโอนลอยนะครับ โอนเงินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอนครับ อาร์ตและ Nissan Intelligent Choice ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ